กูไม่น่าโหลดกลับมาไม่เห็นมีอะไรดีเลยว่ะคีล่าบอกโทษโทษ <laughs> เพื่อนมึงท้อขนาดนั้นเลยเหรอวะอย่าท้อดิแพ้มันแพ้ได้เว้ยเดี๋ยวมันก็ชนะ ไอ้เชี่ยอย่าท้อดิเพื่อนลบเกมเลยเหรอ <laughs> สุดจัดนะ โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูกันก็อย่าลืมหาข้าวหาปลาหาหมูหาเป็ดหาเห็ดหาไก่อะไรมากินเวลาดูคลิปด้วยนะครับจะได้เพลินๆเนาะโอเควันนี้ผมมากับ ซาต้านะมั้งนะผมคิดว่าผมจะเล่นซาต้าแล้วก็พาท่านผู้ชมเนี่ยไปลงแรงกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาเกือบ 3 ทุ่มนะครับเป็นเวลาดีที่ คนน่าจะผ่อนคลายกันแล้วนะครับคนในแรงเนี่ยน่าจะไม่เดือดเท่าไหร่นะครับเวลานี้เขาจะอารมณ์ดีกันนะ <laughs> เพิ่งเลิกงานอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่สิคือถ้าเพิ่งเลิกงานมันก็จะยิ่งเดือดนะครับคือแบบเหนื่อยๆแล้วก็มาเล่นเกมอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าเวลานี้ก็น่าจะพักผ่อนกันมาเพียงพอนะครับก็ หาเวลากดแรงกันให้ตรงจังหวะด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่เช่นนั้นอาจจะเจอทีมแปลกๆได้ครับโอเค ก็วันนี้เนี่ยผมมากับซาต้านะครับก็เป็นซาต้าธรรมดาที่อาจจะใส่ไข่สักฟองหนึ่งละมั้งอาจจะพิเศษแต่ก็พิเศษไม่มากนะครับ เป็นเพราะว่าเนี่ยผ้าคลุมใหม่เนี่ยครับ ได้เพิ่มเข้ามาในเกมนะก็มีผลกับการออกไอเทมของซาต้านะครับ ซาต้าเนี่ยก็หันมาออกผ้าคลุมอันนี้กันหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือซาต้าออกของที่เพิ่ม max เลือดอะ ไม่ถึงครับออกของเพิ่ม max เลือดไม่ถึงนะ มันจะขาดอยู่ประมาณ300หน่วยนะครับคือเรามีของอาโกนี่ นะครับเพิ่มเลือดโซลิงออร่าแล้วก็ฟอสการ์ดใช่ไหมรวมๆกันแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับเพิ่มเลือดมา 1,800 หน่วยบวกกับผ้าคลุมใหม่อีก900หน่วยนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะขาดอยู่300หน่วยเราก็วันนี้เราทำการเพิ่มนะครับทางด้านของรูนนะเข้ามาเป็นรูนของ รูนสีม่วงนะครับใส่แค่4เม็ดก็เลือดถึง300แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีผลกับ damage ซาต้านะครับแต่ว่าทำไมกูได้เล่นเลนมังกรนี่ นะครับเวลาอยากเล่น carry เนี่ยได้เล่น mage โอเคครับเพื่อนแรก เหมือนว่าเขาจะได้ยินเรานะ <laughs> นี่เองได้ยินผมเหรอผมเปิดไมค์แล้วเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณที่ช่วยเปลี่ยนนะครับขอบคุณครับแต่ว่าวันนี้แหละอีกาจะออกโบยบินครับ เรียกฉันว่าอีกาได้เลย <laughs> โอ้เราเปิดมาเป็น เจอจอห์นวิกครับจอห์นวิกทีรี่เม็ดส้มนะ <laughs> เดี๋ยวนี้จอห์นวิกหันมาเล่นเกมกันแล้วเหรอใครในวงการ RoV ไปฆ่าหมาพี่แกว่าพี่แกมันตามมาในวงการ RoV นะ ตอนแรกผมกะจะออกรองเท้าลด cooldown นะมาเล่นต้นเกมแต่ต้องดูก่อนว่าจะโดนเคนล้วงไหม โดนเคนล้วงเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะนี่ รองเท้าเกาะรองเท้าอะไรเนี่ยจะได้แบบเพิ่มความถึกนะครับเคนอยู่บนนะครับโอ้ยเพื่อนเราโดนนะเพื่อนเราโดนเชลอย่างนี้รอดยากหรือเปล่า เคนน่าจะรอดยากครับโอ้โห โดนนะโดนโอเมนเล่นลิ้นนะ อย่างนี้ แล้วผมมัวแต่ดูเลนบนครับเสียคีปไปหนึ่งตัวนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ชีวิต โอ้ยนี่แหละปล่อยเถอะ ให้ผมเถอะผมแบบนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห โดนผลักเข้ากำแพงครับข้อหาหิวปู <laughs> เมื่อกี้นี่พูดอะไรไม่ออกแล้วนะเม้มอยู่นะพยายามแบบเดินหนีนะแต่โอ้ไม่ไหวว่ะ รอเวล4ก่อนแล้วกันนะ อย่างนี้ต้องขอดูดเวลป่านิดนึงนะครับช่วยๆกันเนาะชาวไทย โอเคเลนล่างเคนอยู่ล่างนะเมื่อกี้เห็นไฟกระพริบขึ้นตรงหัวตีรินะฮะ ก็เดี๋ยวรับกลางก่อนแล้วกันถึงแม้ว่า รับไปก็ไม่สี่อยู่ดีแต่ว่าก็รับไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่ได้รับอีก ลำบาก โอ้เคนโผล่ตรงแถวนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะเดินไปเติมเลนมังกรเนี่ยก็ต้อง ระวังนิดนึงนะเรายังไม่สี่ด้วยเดี๋ยวไปพร้อมกับป่าแล้วกันป่าน่าจะช่วยเราได้ครับ ตอนนี้โรมเราเป็นอาเรสเตอร์นะแล้วเขาก็ยังไม่สี่เหมือนกับเรานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะหวังพึ่งโรมเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะ <laughs> ทำไมต้องเล่นตัวนี้วะ แต่ก็ถ้าเวลสี่ก็ได้อยู่นะตัวพึ่งพาได้อยู่ ต้องรอดูครับ โอ้แล้วป่าเขาน่าจะจบบนไหม โอเคครับผมเวล4พอดีแล้วจังหวะนี้ต้องบินครับต้องบินต้องเข้าอ่ะ โอ้แล้ว skill ผมเมื่อกี้มันติดโล่ไออดิเลกหมดเลย เวนเอ้ย โอเคมาเริ่มกันใหม่ได้ครับเริ่มกันใหม่ได้ตอนนี้มันม่วงยังไม่เข้าบ้านแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่เสีย creep แต่ว่าตรงนี้ป่าเหมือนจะโดนเชลครับโดน <laughs> ป่าเหมือนจะโดนเชลครับต้องช่วยนิดนึงนะ โอเคประมาณนี้ครับผมได้ buff ฟ้ามานะก็เสียดายที่ป่าไม่ได้ โอ้ทันไหมเนี่ยทันอยู่นะครับมันม่วงตัวนี้ ขอกอละ อะไรวะ อะไรวะป่าเราขอกอละคืออะไรอะขกเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอะหนุ่มใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้เคนมาแรงเนี่ยจริงไม่เคนไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เลือดเรา ลดไปแค่ครึ่งหลอดนะเพราะแต่ว่าพอดีเลกนะครับ ดีเลกเนี่ยมาซ้ำใส่นะเกือบตายเลยโอ้โห ไอ้แม่ย้อยทำไมมันแรงอย่างนี้ เมื่อไหร่ผมจะได้เติมเรนเนี่ยเขาแบบเคลียร์ไวกว่าผมตลอดเลยนะดิเลกโอ้ เวลาบนจับขึงดึงขนครับได้หรือเปล่านะจะได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยดิเลกมาตอดกันขนาดนี้ล่ะ โอ้โลมไม่ดูป่าเลยครับโลมไม่ดูป่าเลยเราต้องช่วยแล้วครับ อ้าวหาย หายไป <laughs> เมื่อกี้ผมนิ่งนะผม stun อยู่ว่าไอ้นั่นมันหายไปไหนอ้อยมันหายไปไหนนะครับสรุปมันไปโผล่เลนล่างนะผมเหวอเลย โอเคเดี๋ยวรับเลนให้ carry ก่อนแล้วกันนะฝากป่ารับกลางด้วยครับ ฝากป่ารับกลางด้วยครับ คุณจะได้แบบมีเงินมีทองมาเล่นนะ รับเลนผมไปเลย ตอนนี้ป่าเงิน5นะเพราะว่าโดนเวทหนักหนักหน่วงจริงครับเดี๋ยวช่วยเขาฟาร์มหน่อยแล้วกันนะ จะได้แบบมาช่วยเรานะมาแบกเรานะ เราต้องช่วยเขาฟาร์มนะครับ อย่าทิ้งป่านะครับอย่าทิ้งป่าสำหรับคนเล่นนะครับคน ใค <laughs> รเล่น rov อย่าทิ้งป่านะ ป่านี่แหละที่จะมาแบกคุณได้นะ โอเคเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้แล้วกัน buff ฟ้าก็โดนเหมือนเดิมครับ ฟ้าก็ยังโดนอยู่นะ เอาเท่าที่เราไหวครับแต่ว่าตอนนี้รองเท้าลด cooldown เรายังพอได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่นะแต่ตรงนี้ขอหน่อยแล้วกัน จับสวยนะจับสวยเปิดตาจับมันก็เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย ต้องก็เลนล่างเนี่ย ผมมาบนทำไมวะจริงควรไปเติมเลนล่างนะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย warp ไปแล้วกันนะดูก่อน เผื่อมีจับเผื่อมีอะไรนะ เคน่าจะต้อง warp แล้วครับเพราะว่า สถานการณ์เลนล่างเนี่ยหนักหน่วงแล้วนะ เคมาผิดเลนว่ะไอ้เชี่ยเดินตามอารมณ์ไปหน่อยแล้วมันกดไม่ได้วะ เฮ้ยกดไม่ได้โอ้ my god เคได้แล้ว มันเป็นอะไรวะผมกดยิกยิกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคครับต้องบินเม้มๆหน่อยนะโอเคอาจจะ นิ่งๆนิดนึงนะตอน โอ้โหมึงใครเนี่ยโอ้ โอ๊ตไง โอ๊ตไหนวะเนี่ย
โอ๊ตเด็กวัด
โอ้โหโอ๊ตเด็กวัดครับผมไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหแห้งว่ะคนดูแต่ว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าเวลาบินเนี่ยผมอาจจะต้องเม้มนิดนึงนะครับอาจจะ มีจังหวะนิ่งหรือว่า หุบปากอะจังหวะหุบปาก <laughs> เพราะว่าแบบซาต้ามันต้องตั้งใจบินนิดนึงนะครับกด skill พลาดนี่แย่นะ ต่อให้ตั้งใจเลยก็โดนดีเล็กขัดอยู่ดีนะตัวแม่งโอ้ เล่นทำไมวะเนี่ย ใครเขาพาเล่นดีแลกวะไม่เห็นนานแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบอยากหยิบมันก็หยิบมานะครับ แต่ก็ดีกว่าเจอตัวจับนะตัวจับนี่ฮาวะ อู้ carry เราไปทำอะไรตรงนั้นล่ะลูกเอ้ย แม่ดูอยู่แต่ได้แค่ดูแล้วครับแบบนี้อยู่ไกลเกิน เนี่ยแม่อยู่นี่นะลูกอยู่นู่นนะ <laughs> เอาเข้าไป วิดีเลยครับดูว่าจับได้ไหมนะตรงนี้ไม่ได้ครับ โอเคเอาง่ายๆนะถ้าอยากเล่นง่ายๆก็คือรอจับครับแล้วก็ค่อยบินก็ได้นะอันนี้ง่ายสุดเลย <laughs> อันนี้ง่ายสุดเลย แบบไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเยอะนะ คือถ้าจับขนาดนี้ก็ถ้าบินตกเครื่องก็โอ้เลิกเล่นซาต้าเถอะสรุปได้เลิกเล่นจริงไง <laughs> สรุปกูได้เลิกเล่นจริง โอเคเดี๋ยวผมบิน โอ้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 ไอเชี่ยมันแรงจังอะอะไรวะ เฮ้ยเคนผมไม่คิดว่าเคนมันจะแรงขนาดนี้นะเว้ยผมเลยบินแบบ รู้ทั้งรู้อะว่าเคนอยู่ บินแบบบินล่อมันออกมาอะไรเงี้ยแล้วกะว่าจะขึ้นเครื่องหนี อู้จบเลยนะ <laughs> ครับเดี๋ยวผมออกรองเท้าไอ้นี่หน่อยแล้วกัน รองเท้าเกาะนะ เพื่อที่จะเราจะไม่ตายไม่เดี้ยงภายในการแบบว่าโดนเคนใส่ชุดเดียวโอ้แล้วบนโดนนะ โดนยับเลยว่ะตีรี่เม็ดส้มกู น่าจะโดนเพ่งเล็งครับเหมือนกับเรานี่แหละ โอ้แล้วจับอย่างนี้แล้วเคนมันอยู่ด้วยครับมันยาก โอ้มันติดเคียวแต่ได้อยู่ครับ <laughs> โอ้ตกใจหมดเลยนะจังหวะติดเคียวแบบเสียทั้งฟิกเสียทั้งบินนะถ้าไม่ได้ดิโอ้กุมขมับ ปวดเฮดเลยนะ ปวดเฮดเลย ตรงนี้มีจับหรือไม่มีจับหรือเปล่าครับตรงนี้ แล้วโดนอดิเลกเล่นงานนั่นน่ะ โอเคครับผมลาดได้ตรงนี้สวยเลยเอ้าไม่ข้ามหินอีกกู ดีว่ะ ดีว่ะ <laughs> เนี่ยครับซาตานโลตันสภาพแม่งยังพุ่งติดคืออยู่เลยโอ้โหกูจะรู้อ่ะ เดี๋ยวดักครับเดี๋ยวดัก เราจะดักใครจะดักใครเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวเคมันก็เดินเปิดพุ่มเข้ามานะ ถ้าบินตรงนี้มันจะอันติเข้าบ้านนะดิ โอ้มันไม่ออกมาโอ้จบแล้วมันน่าจะหายตัวมาครับทีนี้ยากแล้วไปดีกว่าเคน introvert เกินอ่ะไอ้เชี่ยแบบมันต้องหายตัวก่อนมันถึงจะออกป้อมได้เหรอวะ โอ้ มันก็แบบ introvert เกินเพื่อน โอ้ตรงนี้ครับบินโล่ครับแล้วมีคาเฟ่อยู่ด้วยครับผมก็บินสองสยองกึ่มเลยดิอย่างนี้ เรียบร้อย โอเคครับ combo คอมจอยนะกับคีร่าครับ <laughs> คีร่าเริ่มกลับมาแล้ว คีราล่าลูกเสือสามัญเอ้าอะไรวะเนี่ย วิดีเลกมันไปล้วงอะไรโอ้มันไปล้วงอะไรโลมผมตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมรอ stun มันหมดก่อนนะค่อยบิน มันจะโดนขัดได้ครับ มันจะโดนขัดได้แล้วมันขัดเราง่ายมากเลยไอ้ดีเลกเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้หลบว่ะหลบแบทแมลงเคนแบทแมลงโอ้โหแล้วโดนเหมือนเดิมว่ะ ผมจะเอาแค่เคนแล้วผมถอยพอแค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้พอครับอย่าแบบอย่าโลภมาก เดี๋ยวลาบลอย เดี๋ยวเฮ้ยมีจับมีเจ็บไหมมีจับมีเจ็บไหมตรงนี้โอเมนวิ่งหน้าตั้งอย่างนี้ต้องจับแล้วครับ วิ่งหน้าตั้งอย่างนี้โอ้ไม่จับด้วยครับมึนโอ้ไม่มีนี่หว่า ไม่มีจับนี่หว่า พี่กู โอเค โอ้ย ไอเชี่ยมันไม่ตายสักตัวเลยพักก่อนนะพักก่อนตอนนี้ อยากจะเดินไปเปิด map หาอุ้ยมันได้ dark ไปแล้วครับคือรู้อยู่นะว่ามันตี dark แต่ว่าแบบ เราเดินไปไม่ได้อะ เดินไปไม่ได้เพราะว่าสภาพ roam เรามันเป็นอย่างนี้ไง สภาพ roam เรามันเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องพึ่งโอเมนและโอเมนมันไปดันล่างอยู่ครับ คือแบบไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าแบบมันเป็นการเล่นของทีมเราอ่ะมันต้องพึ่งโอเมนด้วยนะ มันต้องพึ่งโอเมนกับคีร่านะครับเดินเปิดให้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ fight ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับทีมเรา แต่ทีมเขาก็ใช้เล่นนะครับมีคาเฟ่มีรีแลกนะ เผลอๆโหดกว่าทีมเราอีกมั้ง fight ใหญ่นะ อู้แล้วจับมาตรงนี้ครับผมจะไม่บินนะเพราะว่ามันตัวเดียวเองโอเค เดี๋ยวมังกรแก้หน่อยแล้วกันเลนบนโดนละ มังกรแก้หน่อยเว้ย บน3นะ สยามสแควร์โอ้ผมควรบินไหมเนี่ยไม่ทันนะครับมังกร น่าจะบินไปเลยนะ แต่ว่าก็ ช่างมันแล้วกันไหนๆก็ผ่านไปแล้ว นิดหน่อยไปผ่านนะครับท่านผู้ชมอย่าว่าผมเลย โอ้ไอสองตัวนี้อีกแล้วไม่นะมันมี3ไปละ ไปละ <laughs> กูไปละไอ้เชี่ยปล่อยป้อมเลย กูปล่อยป้อมเลยอย่างนี้ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด วิตรงนี้ดีเลกโดนจับครับ โอเคไปต่อไม่ได้ ถ้าดีเลกยังไม่ตายนี่ผมอาจจะไหลต่อไปหา carry มันได้นะ เพ้อเปล่าวะไม่มี flick นี่หว่า เนี่ย flicker cooldown อยู่ ให้แล้วตรงนี้อะไรวะน่ะโดนจับครับเอาเบิร์ดลงไหมสวย สวยสวยสวยมีตัวจับมันก็ดีอย่างนี้แหละครับแต่ว่าแค่ขาดแท้งแค่นั้นเอง นะ นิดเดียวนิดเดียว คือมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกครับ มันเป็นสิ่งที่ต้องแลก โอเคเราบินทำไมเนี่ยบินขู่บินขู่นิดนึงครับ <laughs> ขึ้นบินนะขึ้นบินนะอะไรเงี้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามากูมีบินแล้วโอ้ยอย่าเข้ามากูมีจับครับอาริเตอร์บอกอย่าเข้ามากูมีจับ โอ้ย ไอชา โอ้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  my god ไม่เซ็งว่ะอย่าทำไมต้องรีแลกวะ โอ้ย ชิบหายละ carry บอกคิดว่าจะเข้าสุด ผมก็เข้าสุดครับ แต่ว่าผมบินไม่ได้ ผมบินได้แค่3 stack เมื่อกี้เนี่ย ตีธรรมดาเก็บ stack ผมมันน่าจะติดโล่ดีเลกนะเมื่อกี้มันก็เลยแบบ เป็นสภาพนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะ GG ว่ะไอ้เชี่ยเอ้ย กูไม่น่าโหลดกลับมาไม่เห็นมีอะไรดีเลยว่ะคีล่าบอกโทษโทษ <laughs> ไอ้เชี่ยคีล่ามันลบเกมทิ้งแล้วมันโหลดกลับมาใหม่นี่วะ <laughs> กูจะรู้อ่ะ โอ้โห เพื่อนมึงท้อขนาดนั้นเลยเหรอวะ อย่าท้อดิ แพ้มันแพ้ได้เว้ย เดี๋ยวมันก็ชนะ ไอ้เชี่ย อย่าท้อดิเพื่อน ลบเกมเลยเหรอ สุดจัดนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็ป่าโดนยับยับเลยครับ แต่ว่าก็พลิก ป่านี่ฟื้นกลับมาได้นะ ผมนับถือใจเลยนะ กลับมาเป็น MVP ได้เลยนะ ต้นเกมนี่โดนอย่างเยอะนะ เราทำ damage ได้ไม่ค่อยดีด้วยครับ ส่วนมากนี่ บินเข้าไปโดนแต่โล่นี่ ก็จบคลิปดีกว่าครับผม <laughs> ประมาณนี้นะ กูอายคนไปหมดแล้ว โอเคครับผม ถ้าว่าชอบคลิปแบบ โง่ๆปั่นๆหรือว่าฮาๆอย่างนี้ก็อย่าลืมที่จะไปละ บ๊ายบายจ้า ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ